ฟันของเด็กขึ้นแบบไหนที่ไม่ปกติสำหรับการขึ้นของฟันลูกเรานะคะ จะขึ้นเร็วขึ้นช้าแล้วแต่เด็กแต่ละคน แล้วแต่กรรมพันธุ์ของคุณพ่อคุณแม่บ้านนั้นด้วย ถ้ากรรมพันธุ์ที่ครอบครัวนั้นฟันขึ้นเร็วนะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่ฟันขึ้นเร็วลูกของเราก็จะฟันขึ้นเร็วเด็กบางคนนะคะ 4-5 เดือนเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เด็กบางคนนะคะ ฟันอาจจะขึ้นช้าขึ้นเป็นปีก็มีอย่างโค้ชนะคะ ฟันของลูกเนี่ยขึ้นตอนอายุประมาณ1ปีนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่กรรมพันธุ์ไม่ได้บอกว่าผิดปกติแต่อย่างไรนะ จะขึ้นเร็วขึ้นช้าแล้วแต่เราไม่สามารถกำหนดได้นะ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกฟันของลูกเราเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ ให้คุณแม่สามารถดูแลให้ดีนะคะ งดนมมื้อดึกเลิกขวดได้ก็ควรจะเลิก แล้วก็มีการแปรงฟันนะคะ หลังจากกินนมหรือการเช็ดปากหรือการบ้วนปากก็แล้วแต่นะ ดูแลให้เป็นพิเศษนะ แล้วสำหรับการขึ้นของฟันที่ผิดปกติเนี่ย ก็คือลูกอายุประมาณ 18 เดือนขึ้นไปแล้วฟันยังไม่ขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติ เราจะต้องพาลูกไปพบคุณหมอฟัน หรือว่าทันตแพทย์ เพื่อที่คุณหมอจะได้ตรวจเช็คว่ามีความผิดปกติของการขึ้นฟันหนอฟัน หรือมีความผิดปกติของเหงือก หรือมีก้อนเนื้องอกอะไรอุดตันไหม ซึ่งคุณหมอฟันอาจจะต้องทำการเอ็กซเรย์ช่องปากของลูกนั่นเองค่ะ